เออเขาห่มไปจะออกห่มเลยเนาะ
โว้ปลาเพชรเอา
นั่งอยู่นั่งอยู่ห่มแล้วไปจะออกห่มเลยเนาะ เขาห่มแล้วป้าเพชรมันแล้วนี่นะ
โอ้โอ้โอ้
อืม
อืม
ที่เจ้าของเขาห่มรถนั่งจะมาเกยอยู่
หัวหน้าช่างสั่งงานแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับ
อู้งาน
เออ
เริ่มมีเสียงแล้วนะคะ หน้าช่างเริ่มออกปากออกเสียงแล้วมีปากมีเสียงแล้ว
กลับบ้าน
ไหนไหนนี่ตรง
รอบไปแล้ว
น้ำมนต์โทรมาลุง น้ำมนต์
อะไร
น้ำมนต์ลูกพ่อคน
มันมันแมนโดนตัวนั้น
stop ก่อน คุณตาชาญก็มาแล้วนะครับ อยู่นู่นนะฮะ ตามมาแล้วนะ
แต่งยังใส่เสื้อเข้าในยังรอเลยแต่
ช่วงนี้คุณตาจะแต่งตัวหล่อเป็นพิเศษนะฮะ
รอทุกวันเลย
หล่อ
เดี๋ยวนี้คุณตาแต่งตัวรอทุกวัน
แต่นั่งไม่ใช่ โจ้ทางไหนโจ้
โอ้โห เสียง มากับเสียง และควัน
เสียงและ
โอ้โห พี่ชัยเอาผมแล้วฮะ รถอุตส่าห์ไปล้างมาเมื่อวาน
ประกาศสักดาที่สุดเลย <laughs> ว่ามาแล้ว
อุตส่าห์ไปล้างรถมาเมื่อวานไปนู่นมาเลยควัน
เจตนาหรือเปล่า
<laughs> สงสัยแกล้งแล้ว
เจตนา
โอ้
เรา ล้างรถ
อุตส่าห์ไปล้างรถมาเมื่อวานนะฮะ เอาแล้วแอดไน
จับโจ้
จับ เดี๋ยวนายแป๊บนึง ระวังมือ โอ้ย เฮ้ย โอ้ยเข่าแตกด้วย
เจ็บเจ็บ
ฮะไม่ใช่บรูซลีนะครับ โอ้ย
แต่จังขึ้นปฏิหายครับ
เอ้ย อันนี้คือเวลาโกรธเมียใช้ท่านี้ใช่ไหมตีเข่า
ถึงกับของขึ้นเลย
โอ้ยจำเขาก็เชื่อมมือแต่มือ
<laughs> แอดในใจร้อนมากนะ ขนาดเลือดเขาเข้านะ
โอ้
โอ้ย
ยยังล่ะ
ลุงพลสะดุด
อืม
เจ้าอย่าบังเจ้า เจ้าอย่าบัง
<laughs> เฮ้ย
โอ้
โอ้
ย
ย
โอ้ยแน่
ถึงขั้นบ่เบิ่งเลยลุง
ขันบุกเด้อเด้อ
มาแล้ว เสร็จสับเรียบร้อยนะ
โอ้เจ้า
เจ้าอย่าเฮ็ดให้
เจ้า เจ้าโอ้โห
แทนที่จะบอกลุงลุงครับโจ
โจโจ
โจลุงเป็นคนทุบนะ
ให้โจ้หนีไงแม่
โจหนี เหมือนกัน
ไอ้เจ้ารีบหนีตัว
โจ้บัดบ่หนีบัดนี้
โจฟรีชีพ
โอ้ผู้ใดเฮ็ดแบบดีใช่ปะ
คือเอิ้นโจ้ให้โจ้หนี
เอายายอยากได้อันนี้เหรอเอาเอาให้สองกระป๋อง
อืม
ปูนมากเลย ใจแล้วนี่
นั่นแหละ เอาปูนมากับสองกระป๋อง
ใส่หยังอีเบะ
ไม่ใช่ปูนเอ็ดเอ็ดคันถุง
อืม
ทำอ่าตังร่ม
คันถุงมาใจ ทำการร่ม เออเลยซุ่มหา
เดี๋ยวพวกค่อยตัดมาแล้วแม่
ฮะ
มันก็ตารถ
ที่เลิกแต่มาระบอก
เออมันก็ตารถ มันต้องเจาะตูดมันเจาะแต่ปากมันพอ
เทใส่เลยนะ อืมเทใส่ เอาร่มใส่ปุ๊บ
มันลมมากแดดจิกไปโลด
อืม
โอ้ได้การขนาดว่าน้อยนะทุกคน
อืมเงินเงินนี่แหละนี่นะ
โอ้ เอา เออ เออ เนาะ โอ้คนนะ
คนหนักต้องไง
คนนะ
รถ
คนนะ นะแน่นอนจริง
นะ
โอ้ยนะ อืม เป็นลาย อืมลาย มาเด็กนะ มาแล้วแต่หัว นะเพิ่นว่าบ่
นี่บ้า เว้านี่บ้าอันนี้
บ่แม่นคนนี้
โจ้ซอสเด็ดละ
ตอดเด็ด ซอยกันมันแล้วนะพี่น้อง
ไป
เออซอส
อืม
แม่เจ้าไปแม่
กันให้มันแล้วนะพี่น้องเพิ่นฮ้อนเพิ่นฮ้อน
เจ้าบ่าวกับเจ้าเลย
ให้ซอยเฮ็ดไปไหน ซอยเฮ็ดได้ไหน
ก็ ฮ้อนแดดเด้ตอนนี้นะ
ถมถมถม
ก็ค่อยฮู้อยู่ว่าจะให้ซอยเฮ็ดไปไหนซอยไปไกลๆหรือซอยไปเฮ็ดอีหยัง
โอ้ยตัวไปเด้
โอ้ถมดินไปเลยเสียมไผเสียมมัน
<laughs>
โอ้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 
รถมารถมา
เอารุ่นในคู่นะยะฮันนี่
แม่ลวดแม่ฮันนี่
นะลวดนะคุนี่
ใครมัดลวดเป็นอ่ะ
ครับ แป๊บหนึ่งครับ